ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้จะสอนวิธีการทำกี่ทอผ้าสำหรับเด็กอนุบาลนะคะ อันดับแรกเราก็ตัดเชือกประมาณ3 เมตร 80ได้นะคะ แล้วเราก็นำมาคล้องกับตะปูคู่ที่1นะคะ มัดเงื่อนตายให้แน่นนะคะ จากนั้นก็ขึงอ้อม ตะปูที่2คล้องกับปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ วกกลับ รัดให้แน่นแน่นเลยนะคะ คู่ที่3คู่ที่4คู่ที่5คู่ที่6คู่ที่7คู่ที่8นะคะ จากนั้นเราก็มามัดนะคะ มัดให้แน่นเงื่อนตายเช่นเดียวกันค่ะ เราก็ตัดปลายออก นี่นะคะ นี่คือวิธีการขึ้นเส้นหลักนะคะ ต่อจากนั้น ตัดไหมพรมนะคะ ให้มีความยาวประมาณนี้นะคะ เผื่อไว้ด้านข้างซ้ายขวาประมาณ2นิ้วค่ะ แล้วก็เริ่มจากการขึ้นมาที่ เส้น ช่องที่1นะคะ ขึ้นลง แล้วก็ขึ้นนะคะ ลงแล้วก็ขึ้น ลงขึ้น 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 แล้วดึงทั้งสองข้างนี้นะคะให้ระยะห่างพอๆกันแล้วก็ดันเข้าหาตัวเองนะคะ ดันมาให้สุดเลยนะคะ ต่อจากนั้นตัดไหมพรมอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เมื่อกี้นี้เราเริ่มต้นที่ขึ้นต่อไปเส้นสีเขียวนี้เราจะลงนะคะ ลงขึ้น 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 ลงนะคะ แล้วก็ดึงเข้ามา ทำสลับอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าสำหรับเด็กที่เราครูอาจจะไม่ค่อยมีเวลาก็จะตัดเตรียมไว้ให้เด็กอย่างนี้นะคะ รัดยางอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดึงโดยการจับหัวแล้วก็ดึงหางอย่างนี้นะคะ ดึงออกมาก็จะได้ไม่พันกันนะคะ แล้วเราก็ทำเช่นเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้นะคะ สีแดงขึ้น ลง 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 ขึ้นนะคะ แล้วก็ดึงเข้าหาตัวเองนะคะ เราจะสลับไปอย่างนี้นะคะ เรื่อยๆนะคะ จนเต็มนะคะ เมื่อเต็มแล้วเราก็จะปลดออกนะคะ โดยก่อนที่จะปลดเราจะมัดตรงนี้ก่อนนะคะ มัดคู่นะคะ เขียวกับแดงเนี่ยค่ะ มัดให้ติดกัน ถ้าไม่งั้นมันก็จะหลุดออกนะคะ มัดทั้งซ้ายและขวานะคะ เป็นคู่ๆไปนะคะ นะคะ มัดปิดนะคะ ทำเช่นนี้จนครบแล้วก็ปลดออก ปลดออกนะคะ หากทำไปเยอะแล้วมันเราอาจจะใช้หวีห่างๆนะคะ หวีเข้ามาดันให้แน่นนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ